สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้น4เส้นค่ะเป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะความยาวเส้นละ40เซนติเมตรจากนั้นนะคะปลายทั้งสองด้านเราจะตัดให้แหลมแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาสอดจะได้ง่าย จากนั้นนะคะแต่ละเส้นเราจะพับปลายด้านหนึ่งของมันลงมาลักษณะนี้จากปลายริบบิ้นจนถึงรอยพับตรงนี้ยาวประมาณ15เซนค่ะแบบนี้นะทั้ง4เส้นเลยพอได้แบบนี้ก็มาทำฐาน4ค่ะจับเส้นแรกมาเอาเส้นไหนก่อนก็ได้แล้วก็ให้ริบบิ้นด้านสั้นให้มันอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นทีนี้เราก็จับเส้นที่2มาเอาเส้นที่2คล้องที่เส้นที่1แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเส้นที่3ก็คล้องเส้นที่2และเส้นที่4เราก็จับตรงรอยพับแล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องที่1จากทางด้านซ้ายมือ แบบนี้ จากนั้นกางเส้นที่4ออกจับเอาเส้นที่3ลอดผ่านช่องของมันออกมาแล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐาน4แบบนี้เรียบร้อย จากนั้นวางเหรียญลงไปค่ะแบบนี้แล้วเอาเส้นสั้นเส้นที่ชี้ไปด้านหน้าเราพับเข้าหาตัวแบบนี้ เส้นที่อยู่ทางด้านขวามือพับไปทางด้านซ้ายเส้นที่อยู่ ที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะพับไปด้านหน้าและเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายเส้นนี้จับโค้งกลับมาที่ทางด้านขวามือปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นดึงให้กระชับ โคนริบบิ้นบีบให้เป็นรอยพับไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะพลิกมาด้านนี้ เอาริบบิ้นเส้นสั้นเหมือนเดิมเอาเส้นที่ชี้ไปด้านหน้าเราจับพับ เข้าหาตัวเราปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องด้านล่างตรงนี้ ต่อมานะคะหมุนค่ะให้ริบบิ้นเส้นสั้น มันชี้ไปด้านหน้า แบบเมื่อกี้เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวเราแล้วก็เอาสอดเข้าช่องด้านล่าง อีก2เส้นที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ จากนั้นพลิกมาด้านนี้ เราก็จะมาเริ่มทำกลีบดอกนะคะจับเส้นยาวที่ชี้ไปด้านหน้าเรา เส้นนี้นะ จับมันพับมาด้านหน้าปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวามือ แล้วจับปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแบบนี้ค่ะปลายริบบิ้นให้เอาสอดเข้าที่ช่องทางด้านขวามือเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วดึงให้กระชับ จะได้กลีบดอกแบบนี้ เส้นต่อมาหมุนริบบิ้นให้เส้นที่เราจะทำกลีบดอกต่อไปชี้ไปด้านหน้าเราแบบนี้ เสร็จแล้วพับมาด้านหน้าปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือ จับปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่าง แล้วก็สอดเข้าช่อง ที่อยู่ทางด้านขวามือเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ทำจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบ4เส้นแล้ว ทีนี้เราจะมาทำเกสรตรงกลาง จับเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ เส้นนี้ใช้มือซ้ายนะคะ จับไว้ ปลายริบบิ้นผลักไปด้านหน้าแบบนี้ จับไว้ทีนี้เส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือ จับมันมาทับเส้นแรกที่เราจับค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่3มาทับเส้นที่2และเส้นที่4 จับดึงมาทับเส้นที่3แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใช้มือขวาจับตรงรอยที่ริบบิ้นมันทับๆกันเนี่ยนะคะ จับแล้วก็หมุนให้เป็นวงกลมค่ะ นิ้วโป้งทางด้านซ้ายมือกดตรงกลางตรงนี้ไว้นะคะ ทีนี้พอเราหมุนจนได้ตรงกลาง ได้เป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ3เส้นด้านในใช้นิ้วก้อยหรือว่านิ้วนางทางด้านซ้ายล็อกไว้ค่ะ แล้วเอาเส้นนอกสุดออกมา จากนั้นจับปลายริบบิ้นแล้วก็โค้งลงด้านล่าง สอดเข้าช่องด้านล่างเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วดึงให้กระชับ เส้นต่อมานะคะ เราก็หมุนริบบิ้นค่ะ แบบนี้ แล้วก็เอาเส้นนอกสุดเหมือนเดิม จับปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่าง เราก็จะเอามาสอดที่ช่องด้านล่างตรงนี้นะคะ มันก็คือช่องถัดจาก ช่องที่เราสอดก่อนหน้านี้ เมื่อสักครู่เราสอดเข้าไปช่องนี้ ต่อมาเราก็จะเอาสอดเข้าช่องนี้นะคะ ถัดมาทางด้านขวามือค่ะ ก็เอาสอดเข้าไป แล้วดึงให้กระชับ เส้นต่อมาก็เหมือนกันนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ขั้นตอนต่อมาค่ะ หมุนริบบิ้นให้ปลายริบบิ้นเส้นยาวเนี่ยมันชี้ไปด้านหน้าเราเหมือนเดิม จากนั้นนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เอาปลายริบบิ้นค่ะ โค้งลงด้านล่าง เราจะเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้นะ ก็เอาสอดเข้าไป ก็จะได้ลักษณะนี้ เราจะปล่อยแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ปลายริบบิ้นมันจะมาทะลุออกใต้เส้นนี้ เห็นไหม เส้นต่อมาหมุนริบบิ้นค่ะ ให้เส้นยาวชี้ไปด้านหน้าเหมือนเดิม จับปลายริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ ปลายริบบิ้นนะคะ จับโค้งลงด้านล่างแบบนี้ แล้วก็เอาสอดเข้าที่ ช่องด้านหน้ากลีบดอกที่ชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้เราจะข้ามมา1กลีบดอกค่ะ อันนี้คือเส้นของมันข้ามกลีบนี้ แล้วก็มาสอดเข้าที่ช่องด้านหน้ากลีบนี้นะคะ ก็สอดเข้าไป ดึงหลวมๆไว้ก่อนค่ะ เส้นต่อมานะคะ เหมือนเดิม จับพับไปด้านหลัง ปลายริบบิ้น โค้งลงด้านล่าง ข้าม1กลีบดอก แล้วก็เอามาสอดเข้าที่ช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็เหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะค่อยๆดึงให้มันกระชับเข้าไปนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เหรียญโปรยทานง่ายๆแบบนี้ จากนั้นทีนี้ปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราก็พลิกมาด้านนี้ แล้วก็ตัดให้ชิดเลยค่ะ หรือว่าใครจะตัดตกแต่งให้เป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ